สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมคุณ แต้มเด็กตกปลานะครับ วันนี้
ผมเนี่ยนะครับแข่งอย่างเงี้ยนะครับ
นะครับ เราจะมาสอนสร้างอย่างนี้กันนะครับ นี่เครื่องนี้กัน
นี่เดียว
นะครับ นี่เราจะมาสร้างกัน นี่เริ่มเลยก็ วาง1 2 3
รถเพิ่มรถเพิ่ม
เอาวางไม้วางเอ้ยไม้
อยากได้ลูกซองไปหาลูกซองดีกว่า
วางประมาณ แค่ นี่นะครับ หาง
เฮ้ยอยู่แค่ไหน
นี่ ทำอย่างนี้นี่
ไม่รู้แต่ถ้าฉันรู้ฉันไม่รู้
นี่ นี่นี่นี่ ทำกันไปอย่างนี้นะครับ ให้มันห่างกับตัวไม้ตัวนี้2บล็อกนะครับ
ถูกไหม ถูกไหม
1 1 2ก็วางอันนี้แล้วก็ทุบนะครับ
ถ้ามันบึ้มมาทำไง่
นี นี่แล้วก็จะได้มานะครับ
เพื่อ ควันมาแล้ว
จากนั้นให้เรา ตอนนี้กันนะ 3บล็อก
ไปผับกัน
เอ้ย2บล็อกก็ได้3บล็อกก็ได้ แต่ผมจะ2บล็อกนะครับ แล้วก็นี่ ซ้อนกันไปเรื่อยๆถ้าเกิดผมเล่น
ทำนี่แหละ
Minecraft งงๆนะครับ
แรงแล้ว
ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ วางไปอย่างนี้
เฮ้ยเศร้าเว้ย
ขอโทษทีนะครับ น้องมาเยี่ยมบ้านผมนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงดังไปก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ นี่วางไว้อย่างนี้ครับ ผมเปิดช่อง Channel ตกปลาอยู่นะครับ ใครจะติดตามก็ได้นะครับ ผมเปิด Channel เด็กตกปลาคู่กับเกมไทย
อย่า
เกม Pocket Edition เกมมือถือ เกมออนไลน์นะครับ นี่ แล้วก็สร้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถามว่าผมเอากระต่ายมาทำไมครับ กระต่ายมันคือตัวที่กระตุ้นไฟนะครับ นี่ เรามาดูกัน นี่นะครับ ก็ให้เลือกทางเข้าทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ก็ทุบไม้พวกนี้ออก
เตะไม่ถึง
นี่นะครับ
เหลือเหี้ยอะไรวะ
อ้าว
เหี้ยไม่กู
โอ้โห ผมลืมปักก้อนเมฆนี่ หนึ่งตัว ตัวที่หนึ่ง ลองมาวางสักหลายๆตัวกันนะครับ
อืม
โทรศัพท์ผมใช้โทรศัพท์รุ่นแอปตันนะครับ โอ้ยอย่ากระโดดสิ แอปตัน นะครับ หลายท่านที่ติดตามชมอยู่นะครับ ก็จะรู้ นี่โอ้ยโอ้ย ออกแล้ว อะไรครับ นี่ เนื้อกระต่ายมันก็จะสุกนะครับ นี่เป็นไงครับ ใครที่ชอบกดไลค์ใครที่ไม่ชอบกด ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะมามีคลิปใหม่ๆทุกวันจันทร์ วันศุกร์นะครับ เอ้ย สัปดาห์ละ1 อาทิตย์ดีกว่านะครับ แล้วตรงนี้เราจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ย ทำอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย มันก็จะมีไฟนะครับ แล้วก็ถ้า ใครที่ชอบกดไลค์ใครที่ชอบกดแชร์นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ ผมจะมีคลิปใหม่ๆลงทุกวันศุกร์เลยนะครับ ขอบคุณครับช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ติดตามมาด้วยนะครับ ผมเปิดช่อง channel ใหม่นะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่าน ไปแล้ว